อ๋อ อย่า
เฮ้ยอีบ้ามึงจะจ่ายไม่จ่าย
ขอผัดก่อนนะ
บอกแล้วช้าเนี่ยป่านนี้ยังไม่มาให้อีก
อีกไม่กี่วันเองอย่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เลยวันนี้คนน้อยมากเลยขอผัดสักหน่อยนะอย่าโอ๊ย
3 วัน 4 เดือน 5 ปีก็ไม่จ่ายไม่จ่ายบอกไม่มีไม่มี จะเอายังไง
โอ้แค่นี้เองทำไมต้องใจร้ายขนาดนี้ โธ่ยังไงก็ให้ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได
แกก็พูดอย่างนี้ตลอดแหละ ไม่เห็นจะมีความจริงสัก้วันหนึ่ง
ได้โปรดเถอะ
เมื่อไหร่จะให้สักที
นะอีก2 วันนะอีกสัก2 วันเวลค่อยมาเอานะวันนี้ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆจะยึดบ้านเลยเหรอยึดที่เลยเหรอ แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่การแล้วพวกเรา โดนทวงหนี้อย่างนี้เช้าเตะ เป็นเห็นเราเป็นกระสอบทรายเดี๋ยวมันก็มายึดนู่นยึดนี่ยึดนั่นเราจะต้องไปล้อสารไข่ฟงไปลงทะเบียนกันวันนี้เราจะไปลงทะเบียน ไปโดนถูกเจ้าหนี้ทวงโหดมากเลย <laughs> เสียใจ ท่านเจ้าขาได้โปรดเถิดอย่าเพิ่งแก่ช่วยเหลือด้วยเจ้าหนี้มันโหดมากมันซ้อมป้า ทับข้างยาเลย <laughs> ช่วยด้วยช่วย
เพราะความไม่รู้จักพอ หรือว่าความจำเป็นเอาให้แน่นะจ๊ะเพื่อนๆ ถึงเนี่ยบางคนนะคะมีความจำเป็นมากเพื่อที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หาความตะเกียกตะกายก็ออกไปนี่แหละจ้าโดนไอ้เจ้าพวกเจ้าหนี้จอมโหดมันทำร้ายให้ เพราะว่าเฉลียวใจหรือว่าไหวตัวไม่ทันเนอะก็จะเจอพวกแบบว่า เข้าไปอยู่ติดกับไอ้พวกนอกระบบแล้วไอ้พวกบ่อนปาการ่านะคะ อีกประเภทหนึ่งก็ประเภทแบบว่า เป็นคนที่เป็นลูกหนี้ที่แย่เอง <laughs> ที่แย่เพราะอะไรคะ กู้มาได้ก็เอาไปเสพสุขสำราญใช้ให้มันบานแบะไปเลยค่ะ เพื่อจะได้บอกชาวโลกเขานะคะว่าข้ามีตังค์อันนี้ก็จนใจด้วยนะคะ เพราะว่าลูกหนี้แบบนี้นะคะ เวลามีปัญหาทีนะคะ ถ้าไม่โดนของจริงเข้าไปนะคะ ก็ไม่สำนึกก็ฝากเตือนสตินะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้หรือว่าเป็นลูกหนี้ก็ตามแต่นะจ๊ะยุคนี้มันเป็นยุคที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจและไว้วางใจกันไม่ได้ เพราะว่าพวกคุณไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน คนเป็นหนี้ก็ต้องรู้จักชดใช้ เขาจะได้ให้เครดิตคุณต่อไปได้ ส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องโหดร้ายหรือทารุณอะไรขนาดนั้น เพราะว่าคุณก็ได้รับ ส่วนหนี้ไปแล้วนะคะที่เป็นดอกเบี้ยทั้งที่แพงกว่าแล้วก็เป็นการันตีแต่อย่างว่าล่ะค่ะมาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเพราะบางคนนะคะเขาไม่มีช่องทางที่ดีกว่านี้เพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐโดยตรงนะจ๊ะเพราะว่าอะไรไหมคะหรือว่าภาคธนาคารก็แล้วแต่ค่ะเวลาเขาจะคัดเลือกคนที่จะให้กู้หนี้ยืมสินหรือว่าปล่อยสินเชื่อได้เขาก็จะต้องดูคนที่มีหลักทรัพย์พร้อมและมีความพร้อมสูงในการที่จะชำระเขาได้เขาถึงจะกล้าปล่อยและพวกตาสีตาสายายมียายมาที่หาเลี้ยงชีพไปแต่ละวันล่ะคะจะหันไปพึ่งพาใครบางครั้งนะคะการแก้ปัญหาไอ้เรื่องเจ้าหนี้โหดกับลูกหนี้เถื่อนทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นปัญหาโลกแตกแต่ก็คุณป้าก็ต้องขอบคุณนะคะพี่จ๊ะเอ๋ของเราแหม เป็นคนที่พูดที่ถูกใจมากเลยนะคะเนี่ยคนที่เราประสบการณ์ต่างๆพวกนี้แหละค่ะเอาเก็บไปทำเป็นการบ้านนะจ๊ะเวลาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนราษฎรจะได้ตรงโจทย์นะคะไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาให้กับสบายกระเป๋าของพวกนายทุนแล้วก็สร้างเงื่อนไขสร้างปมกติกามาเพื่อลิดรอนแล้วก็บีบบังให้กับคนเนี่ยเหมือนอย่างพวกที่เกษตรกรเขาเจอกันอยู่เนี่ยแหละค่ะไม่เป็นไรเอาของไปทำก่อนเดี๋ยวเราจัดให้แล้วก็เป็นหนี้ จนเบี้ยหัวแตกไม่มีวันชดใช้เพราะว่าบางทีสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะก็มันไม่ได้เกิดจากเองธรรมชาติก็มีนะคะเป็นมนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็เป็นมนุษย์ก็แบบว่าสร้างสถานการณ์ที่ทำร้ายอาทิเช่นเนี่ยจากเจ้าโรคโควิดทั้งหลายแล้วก็สงครามเชื้อโรคแล้วก็สินค้าข้าวของแพงเงินเฟ้อโรคระบาดพวกนี้นะคะมันเป็นน้ำมือมนุษย์มากกว่าน้ำมือธรรมชาตินะจ๊ะแหมเพราะว่าอะไรคะก็จะใช้วิธีนี่แหละค่ะ ลูบหัวแล้วตบหลังตบหลังแล้วก็มาถีบส่ง <laughs> วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะเอาขำๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเอาฮาเป็นกระโดดแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะจ๊ะฝากเตือนทุกท่านไม่ว่าใครจะใช้ชีวิตที่ผ่านมาด้วยประสบการณ์อันแย่จงเอาประสบการณ์ที่แย่ๆเป็นครูสอนตัวเองแล้วก็จงหาเส้นทางที่ถูกต้องและเส้นทางที่ปลอดภัยให้กับตัวเองให้เจอนะจ๊ะป้านกเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะแต่ละคนแต่ละมุมมันไม่เหมือนกันแล้วค่ะมันขึ้นอยู่ที่จังหวะชีวิตและโอกาสของแต่ละท่านและส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะว่ามี พื้นฐานแล้วก็ background ที่เป็นคนเช่นไรถ้า background ไม่ดีเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนไม่ดีตามนะคะ เราสามารถแยก ดึงลิขิตตัวเองได้ป้านกก็ background ไม่ได้ดีนะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังหรือว่า spoil จนเคยตัวมานะคะเพราะก็บางครั้งก็มีดีขึ้นมีลงนะคะเราโชคดีที่เรารู้จักเลือกแล้วก็คิดได้ทำเป็นถ้าทำตัวแบบว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไปกับสิ่งที่เขาเอามายั่วยุนั่นแหละค่ะชีวิตคุณก็อาจจะพลาดท่าและเสียทีได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีบ๊ายบาย